นี่คือคำเตือนถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
ไอ้นี่นี่ลูก้าลูก้าเนี่ย
ไม่เอาลูก้ามีแฟนแล้ว
ทำไมหนูรู้
หนูรู้ หนูเก่ง
รู้ไปหมดเลยเนาะ
เดียวไง
พี่ตีบุกไม่เกินสอง โอ้อโลนก็โอ้จักอะไรก็ไม่รู้ว่าที่ไรนะปวดหัวจริงๆเลย
ป้าไปไหนได้หรอ
นี่ดูร้องเพลงและและเปิดบวกไหม
พี่มอง เขาเยียวยาจิตใจแล้วเร็ว
โอ้ยเรียกว่าสลับสลับกันเลย สลับบทเด็กอะสลับซีนอีกแล้ว
คือร่างกายของเด็กคนหนึ่งต้องมาโดนผู้ชายคนหนึ่งกระทืบแบบนี้หรือยังไงคะ
โอ้ย หวานเจี๊ยบโอ้หวานเจี๊ยบหนังรักหนังรัก
ยังไงเรา
หนังรักเหี้ยอะไรกูรอตายอยู่ไหนเหี้ย
หนังรักแบบ
ชื่อเรื่องซีนี้พี่ให้เลยอุบัติรัก
เออ
อุบัติรัก
ชุบหน่อยครับคุณค่าผมเนี่ยคุณค่าผม
เออสวยโต้เล่นไปโต้โต้เล่นไปโต้เอ้ยดีดีออกฉากก่อนตี้ดี
เนี่ย คุณค่าผมเนี่ย คุณต้องชุบผมนะ คุณเคเมโดะ
ไอ้ใครเนี่ย
ไอ้ดีไอ้ดี
อเล็กครับอเล็ก
อ๋อเล็กเหรอ
พี่แกน
ไอ้ไอ้เล็กฟังพี่เอ็งเข้าไปในฉากแล้วก็บอกว่ามีใครรับซาลาเปาหมูสับไหมครับ
ครับ
คุณต้องชุบผม
เข้าไปในฉากเข้าไปในฉาก
คุณค่าผมเนี่ย มันเปลืองตังค์เนี่ย
รับขนมจีบซาลาเปาไหมครับ
เราจะให้ชุบทำไมในเมื่อ ตาที่ตัวเองยังไปตบตีคนอื่นอยู่เลยตัวเองยังตีเพื่อนตัวเองอยู่เลยแล้วจะให้มาชุบอะไร
อันนี้โดนอันนี้โดนคุณภรรยาบ่นเยส
ถูกยังตีอยู่อีกอยู่เลยอยู่เฉยๆก็โดนตีป๊าป๊าพี่ก้าวหน้าตีอยู่
อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีน้องอ่ะมันไม่รักน้องหรือ
กำลังฉากลึกซึ้งอยู่ลึกซึ้ง
น้องมันกระทืบ
รำลึกความหลังรำลึกความหลัง
ชีวิตคนเราคือถ้ามีน้องเราไม่
ไอเล็กไอเล็กไอเล็กอีทีเล็กเอ็มอีทีอีทีย้ำย้ำอีที
อะไรนะพี่
อีทีอีทีอีกรอบอีกรอบ
ฮัลโหลครับไม่คุณแทงไม่คุณแทงให้ผมตายคุณก็เออคุณก็ต้องอยู่ดูแลด้วยดิครับ
แสดงไอ้ตามมาละ
มีใครมาเยียวยาผมไหมครับวันนี้
อุ้ยเขากำลังจะเยียวยาจิตใจคุณ
มีใครรับกะเพราหมูกรอบไหมครับ
เฮ้ยน้องไอ้เหี้ยมาขายอาหารตามสั่งเหี้ยอะไรเนี่ย
กระทืบทุกวันเลยนะครับวันนี้ไม่แก๊งนี้อีกแก๊งหนึ่งก็มีคนกระทืบผมครับ
เอาแล้วไงเรื่องรักระหว่างสองแก๊ง เอาละเป็นเรื่องละทีนี้ยาวเลย
มาเยียวยาผมได้ไหมครับผมโดนกระทืบทุกวันเหมือนกันครับอะไรเนี่ยเรียกหมอเลยนะครับผมไม่เรียกไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
ไม่คุณก็ต้องรอเกิดแล้วคุยกับพี่ผมไง พี่ผมเกิดแล้วคุณก็ต้องรอคุยไง
ชุบชั้นเดี๋ยวนี้
ไม่มีจ้ะไม่มี เอ อี ดี จ้ะโทษทีนะ เอ อี ดี เซนเซอร์สล็อตดีนะอันนี้
ไม่ใช่นี่พระเอกเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยง
เอกเบี่ยงแล้วเมื่อกี้โดนนางเอกเบี่ยงพระเอกเบี่ยงแล้ว
เบี่ยงกลับเบี่ยงกลับ เฮ้ยเฮ้ย
เอาละนางเอกนางเอกไม่พอใจ
เฮ้ยฉากนี้เลยปืนรถหนี
รออะไรอ่ะ
ชี้รถหนีฉากนี้
ชุบ
อันนี้อันนี้ฉากใน Fast the Furious นะบอกไปไม่ลากันเลย ไปไม่ลากันเลย
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกังกังกังโอ้
ฮัลโหลครับแล้วจะปล่อยพี่ผมนอนตายเวลาไหมครับ
นาน
นางเอก
จะมาห้าสิบนาทีแล้วรอ
โอ้โห
ไม่คือไม่ได้กดเคสเดี๋ยวต้องไปเล่น
งั้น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 คุณก็ต้องอยู่กับพี่ผมห้าสิบนาทีนะ
อ่ะอันนี้ตั้งใจต้าเดี๋ยวแกลุกขึ้นมาดิไปปั๊มหัวใจไปปั๊มหัวใจเป็นหมอเป็นหมอ
ได้ได้ คัดคัดแป๊บนึงคัดแป๊บนึงคัดแป๊บนึง
ทำเสียงจุบ
คัดฉากคัดฉากคัดฉาก
เสียงจุบด้วยเสียงจุบด้วยจุบจุบจุบอ่ะ
โอ้ คัดฉากเหรอคัดฉากนะฮะ
แกเร็วๆดิแกนฉากนี้อยู่อยู่คนดูชอบเร็ว เฮ้ย
อุ้ย
ให้จุบอะไรอ่ะ
ใครเอาขี้ฟันมาแปะปากผมเนี่ย รถเรามาเหี้ย ตัวผมคอยเครียดหน่อยนี่กิ้วข้าวผมทำไม
ฮัลโหลฮัลโหลตามฉากเฮ้ยขึ้นดิโต้งูอีก
โอ้เหี้ย
ตอนนี้ช็อตต่อยแล้ว
ขึ้นดิขึ้น
ซีนต่อสู้เยอะจังวะเรื่องนี้
โอ้ตีต่อสู้เยอะเกินเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คัดคัดก่อนฮัลโหลทำไมกลับมาดิกลับมากลับมาดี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 ฮัลโหลครับคุณขึ้นรถหน่อยครับนางเอกนางเอกขึ้นรถหน่อย
อะไรคือรถอะไรคือรถ
นางเอกขึ้นรถหน่อยครับนางเอกขึ้นรถหน่อยครับ
มาครับลุงลุงอ้วนกินแซ่บมาครับลุงอ้วนกินแซ่บมาแล้วลุงอ้วน
เออนางเอกขึ้นรถหน่อยครับนางเอกขึ้นรถหน่อย
ไม่ครับรถผมจะขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
โอ้โห
จากนี้ลุงอ้วนกินแซ่บไปหาผู้หญิงแล้ว
เอาดีดีพี่พี่ก็ต้องขึ้นพี่ขึ้นให้เขาดิ
ได้เขาซ้อนลุงอ้วนกินแซ่บทำเสียงทำเสียงด้วยทำเสียงด้วยครับ
เอาเอาเอา
ผู้หญิงล้ม
ผู้หญิงล้ม
ทำไมจะไปต้องพูดว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เอาเฮ้ย
น่ะ
แถวนี้คุณผู้หญิงหันมายิง
ไอ้คือเขาแค่ใจร้ายตอนแรกเฉยไง
เออ
ไอ้ทุกเรื่องมันจะใจร้ายโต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 
จังหวะนี้ เฮ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยคุยหมดกันที่ทำมาไอ้เหี้ย ถ้าขึ้นตั้งนานก็จบแล้ว
มาทีมาทีไม่ทีค่อยเดินค่อยเดินทีต่อไปค่อยเดินเท่ค่อยเดินมาเดินมา
เออค่อยเดินค่อย
เดินมาเดินมา
ใส่หน้ากากด้วย
เดินมาแล้วก็พูดช็อต TikTok นะตอนนี้ต้องช็อต TikTok แล้วจะไปตัดลงโปรโมท
ชีวิตผมยังไม่ winner
มันไม่ทำให้คิดไอ้ดีแค่ข้างหลังดีแค่มาข้างหลัง มาข้างหลังเปิดไฟได้ปะคันนี้เปิดไฟได้ปะ
ไม่ไม่มีไฟนะ
สเกตอ่ะสเกตสเกตเด้
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ร้องเพลงแล้วก็ถ้าเพลงหยุดปุ๊บเองเองเองพูดคำคมเลยนะ
ได้
ให้คิดให้คิดสามวิ
เฮ้ยผมมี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 
อ่าไม่ไม่มันมีมันมีไอ้ดีแกน
อ่าเดี๋ยวได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่ร้องเพลงนะติ๊กกิ๊บติ๊กดับดับ yes
เพลงเหี้ยมันจะอ่อนที่หายกว่า
อ่าขยับมาขยับมาขยับมา เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ่าอ่าลุงอ้วนกินแซ่บพูดนะครับ
กาเชดกา ไอ้ดอมดอมเย็นๆคือเหี้ย
เอาแค่ช็อตเดียวช็อตออก
เอาใหม่ใหม่เดินใหม่เดินใหม่พี่มองพี่มองพี่มองทายใหม่พี่มองทายใหม่ทายใหม่ทายใหม่
มามามา
ดิบดิบดับดับเด็ดเด็ดดิบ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 ดับดับ อ่ะพูดครับ
จริงผมจะเป็นแค่วิน แต่ผมก็วินนะครับ
อ่าฝากฝากสารให้ถึงนางเอกไหมฝากสารถึงนางเอกไหม
ฝากถึงนางเอกไหม
คุณมาทำร้ายผมก็ทำไม ผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลย
ฮัลโหลคนใส่ คนใส่คนใส่นี่คนใส่ ฮัลโหลครับคนใส่นี่คนใส่ คนใส่ คนใส่
คนคนคน
คนขอนแก่น
อันนี้นี่คุณลุงลุงอ้วนกีแซ่บต้องไปถามกลุ่มสารนั้นแล้วว่า ฉากนี้คุณลุงอ้วนต้องไปถามว่ารับ มีอะไรช่วยไหมครับพอดีผมเป็นยามที่มาสมัคร
เข้าเข้าไปเข้าฉากเข้าฉากเข้าฉาก
เข้าฉากเข้าฉากซีนต่อไปนะ
เข้าฉากเข้าฉากซีนต่อไป ที่นั่งโดนนางเอกกินไปละ
ฮัลโหลครับได้ยินผมไหม
เฮ้ยตรง
ฮัลโหล
ยังมีโซ่
ได้ยินผมหรือเปล่า ผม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 มาสมัครงาน
ก้าวหน้า หนูเป็นอะไรลูก
ดูพอมึงอะ
อะ
กูไม่มีลูกเหมือนมึงหรอกไอ้ควาย
ไม่กูเนี่ยเป็นพ่อมึงพี่
แม่มึง
อ่าซีนต่อไปซีนต่อไปซีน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 นี้ ซีนไปเคลียร์กับลูกลูกหลานไปไปซีนเคลียร์กับลูกหลาน
อุ้ยเราเริ่มพร้อมกันแล้ว
ฮัลโหลเอ้ยพี่มองไปไหนอ่ะ
ไม่จะไปซีนเคลียร์กับลูกหลานนี่
ไม่พี่มองพี่มองฉากใหม่ฉากใหม่
ฉากอะไรอีก
ฉากนี้กลับมาคุยกับเพื่อนกลับมาคุยกับเพื่อนสองคนหัวขาว
ไหน
คุยปรึกษาเพื่อนนั่นน่ะหัวขาวสองคนน่ะ
พี่โซ่ยังค่ะ
ใหม่ฉากใหม่ฉากใหม่
อ่า
เดินเข้าฉากเดินเข้าฉากไปเดินเข้าฉากไป
อ่าปรึกษา
ถามเพื่อนถามเพื่อนทำไงดี
ทำไงดีเหตุการณ์อย่างนี้ที่เกิดขึ้น
ฮัลโหลเพื่อนทำยังไงดี เราโดนผู้หญิงทิ้งมา เราไม่รู้จะเฮ็ดยังไงแล้วนะชีวิตนี้
เอ้ยคนนี้ไม่ตอบอีกคนนึง
ไม่ไอ้ก้าวต้องต้องต้องทำท่าแบบเคาะประตูเคาะประตู hammer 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 เคาะประตูอันนี้มันคือตัวนี้มันจะเป็นประตู
อ๋อไอไอท่า hammer นี่ที่เป็นหนูอะ
แฮมสเตอร์เชี่ยอะไรของมึง เคาะประตูเพราะอันนี้ไอเลี้ยวมันมีประตูกั้นอยู่ไงมันจะไม่ได้ยินเสียงไง
ใช่เพราะว่าพี่มูไม่อยู่
รักจังเลย
อ่าเขาตัวเขาตัวเล็กเดียว
โรผีเลี้ยวอยู่หรือเปล่า อยู่อยู่ไหม อ๋อ
ไม่อยู่ ที่เดิมไม่อยู่
ลูกาลูกาเพื่อน ได้ยินไหม
สถานการณ์สถานการณ์
เออไม่ไม่ไม่ฉากฉากต่อไปไม่ไม่ฉากฉากต่อไปฉากต่อไป ฉากต่อไปกดเข้าดรอปก่อนวับวับวับ
ฝั่งฝั่งนู่นเสียงน่ารักจังเลยฝั่งโน้นนะ
ลุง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 อ้วนกินแซ่บแม่มาเซลหน่อย ลุงอ้วนกินแซ่บแม่มาเซลหน่อยลุงอ้วน ลุงอ้วนกินแซ่บนะครับกำลังแม่มาเซลสิซีนี้ให้เซลเซลสาวๆทำอะไรกันจ๊ะ
เอาไว้ ตั้มนะมูซ้ำนะ
โอเคซ้
สองสาม เอ๊ะ แหม่ปะวะ
ถ้าหนูเห็นตรงหมดเหรอ
หนึ่งสองสาม
ก็ไอ้คนนี้ นี่ผมอยากผมอยากให้มันแบบ พาเล่นกับมันเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยไอ้ข้าว
ไปไปไปพี่พี่มองซีนต่อไปพี่มองซีนต่อไป
เราไปบวกก่อนเราไปบวก
พี่มองซีนต่อไปว้าวว้าวไปโลกใหม่ว้าวไปโลกใหม่
ไม่ไม่ไม่นี่แซวคนนี้แซวคนนี้
เอ้ยผม
แซวเลย
ฮาโร่ฮาโร่อิโน
สามคือรอบ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดสมัครสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ